ก็ขอสวัสดี FC ของตาปองนะครับผม ที่ชอบในการดักกุ้งของตาปองนะครับ วันนี้ก็ มาเก็บยอกุ้งอีกเช่นเดิมครับผม ตรงนี้เลยครับหน้าฝายนี่สองหลังครับผมไปดูผลงานกันครับ ดูหลังแรกไปพร้อมๆกันครับผม หลังแรกก็มาแล้วครับ หลังแรกก็มาแล้วครับผม เอ๊ นี่ว่าตะปองไม่แน่ เอา ไข่สังกุ้งรอได้เลยครับนี่อุ้ย หลังแรกก็มาแล้วครับ ที่สองใกล้ๆตรงนี้เลยครับผม ปักเบ็ดแล้วก็มาใส่นะครับเมื่อวานนี้ทุ่มครึ่งครับ ไฟก็ไม่มีนะครับผมโยนสุมไปครับ เอา ไม่ว่าอะไรจะเกิด แล้วก็ต้องทำไป โอ้ยปูครับปูใหญ่ ปูใหญ่หนึ่งตัวครับ กุ้งก็มีครับผม มาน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 นี่ ปูใหญ่ปูใหญ่กำเทิม หลานมาอยู่ด้วยแล้วต้มให้หลานกินนะครับผมกามปู ไปครับเก็บ จำได้ว่าแถวนี้นะครับ โอ้ยมืดจริงๆเมื่อวานนี้ ลุ้นทางที่3ครับพร้อมๆกันครับ14หลังอีกเช่นเดิม ยังไม่ลงไม่หายไปไหนครับ บุ้ม อียะ โอ้ ปูครับอันนี้ มหกรรมปู อ๋อกุ้งก็ได้ครับนี่ ตกหลุมกลางเลยครับ เห็นไหมครับโอเค อันนี้เป็น10ช่องนะครับ โอ้กุ้งปูกุ้งครับผม รอเสือไก่น้ำเต้านะครับ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะนี่ไง หลังที่สี่ครับผม ลุ้นกันไปยาวๆนะครับ สายแล้วครับผมวันนี้ โอ้นี่ก็กุ้งครับ เพียบเลยโอ้ยกุ้งเยอะจริงๆครับผม นี่ครับผม ได้ผลครับมัดครับหอยไม่ค่อยเข้าเลยครับผม มัดเหยื่อ นี่ครับผมอุ้ย ดูหลังที่ห้าเลยครับ จะจำทิวได้ไหมเนาะ หลังที่ห้า คล้ายๆว่าตรงคันนา นี่ครับเชือกวางอยู่นี่ หลังที่ห้าเป็นยังไงกุ้งจะได้เยอะไหม ลูกค้ากุ้งรอได้เลยนะครับ ใครที่สั่งกุ้งไว้มีให้แล้วครับผม โอ้โหนี่ก็ได้อีกครับผมเยอะๆเลยครับ โอ้ย ฮุบไปเลยครับผมนี่ ครับผม เอาขีดหนึ่งได้ ไอ้มัน ลงไปไกลซะตั้งนานนะครับ หลังที่6ตรงนี้ครับถึงว่าแวบๆเดินเลยนะครับ มามืดอย่างเงี้ยครับ มืดตื้อเลยครับเมื่อวานนี้ โอ้ย ดุงดิงดุงดิงครับ ได้น้อยแต่ได้นะครับ รวมกันได้ก็เยอะไปเองครับผมนี่ ยอด หลังที่7ครับผม วันนี้เป็นวันมานของตะปองนะครับหาปลาก็ได้ตัวย้ายครับผมไปดูคลิปกันครับ นี่ ดักกุ้งกุ้งก็เข้าดีครับวันนี้ เข้าทุกหลังครับผม เหยื่อม่านตะปองทำงานแล้วครับเหยื่อม่านตะปองทำงานแล้วครับ ไป หลังที่8ครับ มัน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  โอ้ มาอีกแล้วครับอีกกุ้งครับ ครับ ที่8ก็ได้เยอะครับผม นี่ เหยื่อตะปองมัดใส่ถุงลี่แล้วนะครับ หอยมากินไว้ครับ หลังที่9ครับผมเชือกพาดไปบนในเกาะไม่กลัวหายเลยนะครับ นี่ก็เยอะครับผมโอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้ นี่ครับ เยอะจริงๆ โอเค เก็บ หลังที่10ครับผม หมดเข้าไปทุกทีนะครับโอ้ยวันนี้หมานจริงๆครับผม มัน ร้อนครับเหงื่อเข้าตา เอาไม่เป็นไรลุยครับ นี่ครับมีทุกลังเลยครับนิดๆหน่อยๆรวมกันได้ก็เยอะนะครับผม ไป หลังที่11ครับ หวดเข้าไปแล้วครับผมมันๆครับ อยากได้ปลาบูครับ <laughs> ใจอยากได้ปลาบูครับ เข้าไหมเนาะวันนี้ กุ้งครับหลายช่องครับ หลายช่องก็เข้าหลายทางเอ้า ออกได้ก็หลายทางครับผมอ้าวนี่ มัน หลังที่12ครับผม เดี๋ยวเสื้อแขนยาวมาครับ รีบ ร้อนจริงๆ นี่ครับโอ้ยเยอะครับ หอยก็เข้ามาครับ หอยก็เข้ามา2ตัว กุ้งก็ได้อยู่ครับโอเค กบกระโดดอีกแล้ว2หลังสุดท้ายนะครับ นั่นตะปองลืมเก็บเบ็ดตรงนี้หลังนะไง เอ๊ะเมื่อวานก็เหมือนมาโยน ยอไว้ตรงไหนเนาะ ตะปองเก็บเบ็ดกัน โอ้โยนยอกุ้งใกล้เบ็ด ก็ว่าอยู่ บุ้ม <laughs> อยากได้ปลาบู บุ้ม ครับผมพอได้ครับ นี่ พอได้แต่ได้ยังไม่พอเอาหาต่อไปหลังสุดท้ายกันครับ เอาครับผม ท้ายสุด หยุดที่ตรงนี้ครับ ใต้ป่าผักบุ้ง ของนี้เราก็มาปักเบ็ดงวดก่อนนะครับ เป็นตัวเล็กครับ อ๋อ ใต้ผักบุ้งก็เยอะครับผม ใต้ผักบุ้งก็เยอะครับไปบ้านกันครับร้อนแล้วครับผม เฮ้ย นี่ตะปองก็ ทั้งปลาทั้งกุ้งเลยนะครับไปหา พอมีกินมีใช้นะครับผม หาเราก็ได้มีกินครับเหลือเราก็ไปขายครับ ไปค่าน้ำมันนะครับผม เอายังไงคลิปนี้ก็ คงสรุปจาก คลิปนะครับ คงไม่ได้ไปถ่ายต่อที่บ้านครับงานมีครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอลำลาครับผม สวัสดีครับ ว้าวบ้านดีกว่า